วันอาทิตย์ที่ 17 เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของอาร์เซนอลรองแชมป์ 3 สมัยซ้อนครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดฤดูกาล 2024-25 คือฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จบอันดับที่ 15 มีแค่ 42 แต้ม ชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ไปถึง 18 นัด นี่คืออันดับและคะแนนที่ต่ำที่สุด เทียบเท่ากับยุคดิวิชั่น 1 เมื่อปี 1990 เลยทีเดียว ฟอร์มช่วงท้ายฤดูกาลยิ่งน่าเป็นห่วงครับ 10 นัดสุดท้ายชนะแค่ 2 แพ้ไปถึง 6 นัด ปัญหาหลักๆ เลยคือเกมรุกที่ฝืดสนิท และเกมรับที่พร้อมจะเสียประตูตลอดเวลา โดยเฉพาะเกมเยือนที่แพ้ไปถึง 9 จาก 19 นัดทำให้รูเบน อโมริมตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักเลยครับ จากฟอร์มที่ย่ำแย่ แมนยูเลยทุ่มงบยกเรื่องใหม่ โดยเฉพาะแนวรุกครับ เบนจามิน เชสโกกองหน้าสโลวีเนียที่ฟอร์มระเบิดมาจาก RB ไลป์ซิก มาเทอุส คูนิยาตัวรุกความเร็วสูงจากวูฟแฮมตัน และเอมเบอโมปีกที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วกับเบรนท์ฟอร์ด แนวรุกดูมีอาวุธหลากหลายขึ้นเยอะครับ แต่การเสียแรชฟอร์ดออกไปก็อาจกระทบขวัญกำลังใจ ส่วนแดนกลางและแนว